เออเนย แม่น่ะ อยากได้ร้านค้าใหม่มานานแล้ว ร้านเก่านี่นะ เก่าก็เก่า ฝุ่นยิ่งเยอะ พนักงานก็ทำความสะอาดไม่ดีเท่าไหร่ แม่ล่ะ ไม่ชอบเลย ตักเตือนไปกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ไม่เคยฟังเลยสักนิด แม่ล่ะขี้เกียจขี้เกียจจะคอยเตือนและโอ๊ย แม่เหนื่อยมากเลย แม่คะ แล้วร้านที่แม่อยากจะเปิดใหม่เนี่ยเป็นร้านอะไรเหรอคะ ก็ ร้านเก่าแม่น่ะ มันเป็นร้านแบบว่าพวกขนม สำเร็จรูป พวกไอติมมีดอกไม้ด้วยใช่ไหมล่ะลูก แล้วทีนี้เนี่ย แม่เนี่ยก็อยากจะเปิดร้านแบบมีแค่ขนมหวานกับน้ำหวานพวกคงเค้กน้ำหวานสมูทตี้อะไรประมาณนี้น่ะ แต่ แม่น่ะ ไม่รู้จะไปหาตึกไปจากไหน แม่นะว่าจะขายร้านนี้อยู่ แต่ถ้าขายไปนะ แล้วแม่น่ะจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อตึกใหม่ ไม่ใช่สิ แล้วแม่จะขายของยังไงล่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ แม่หาตึกมาตั้งนาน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 แม่ก็ยังหาไม่เจอสักที ต่อให้หาเจอก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย โอ้แล้วแบบว่าหนูอยากรู้อะค่ะแม่ว่า ร้านที่แม่เนี่ยอยากจะทำเนี่ยเป็นธีมร้านแบบร้านยังไงสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแม่ ธีมร้านที่แม่อยากจะจัดนะมันเป็นร้านแบบเป็นธีมดอกไม้ สีชมพู ฟ้าขาว แบบน่ารักน่ารักนะเข้าใจไหมแบบตุ๊กตาหมงตุ๊กตาหมีโต๊ะสีขาวแบบสวยงามอร่ามตา แล้วชุดยูนิฟอร์มของพนักงานนะ ที่แบบว่าโชว์ลูกค้าอะไรเงี้ยลูก ต้องเป็นชุดที่น่ารักอ่อนหวานสดใสเท่านั้นด้วยนะ มันจะต้องเป็น signature ของร้านแน่นอนแม่เชื่อว่า แต่คิดไปแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะไปหาร้านมาจากไหน เอ๊ะแป๊บเดี๋ยวค่อยคุยใหม่นะลูกพอดีลูกค้าจะคิดตังค์น่ะ โอเคค่ะแม่โอเค ไว้เจอกันนะ ถ้าว่างๆแม่ก็โทรมาหาด้วยสวัสดีค่ะ แม่อยากได้ ร้านใหม่อย่างนั้นเหรอ <laughs> แบบนี้ ก็รู้แล้วว่าดี ว่าวันเกิดแม่ปีนี้ ฉันจะเซอร์ไพรส์อะไร เอ๊ะว่าแต่อีกกี่วันนะ ถึงจะวันเกิดแม่ ติ๊กตอกติ๊กตอก เอ๊ะกี่วันเนี่ย โอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันเป็นลูกที่แย่มากจำวันเกิดแม่แทบไม่ได้ด้วยซ้ำ อ๋อ ใช่แล้ว แม่เกิดวันที่ 29 ใช่แล้ว แล้ววันนี้วันที่ 27เหลือเวลาอีก2วัน ฉันต้องรีบหาตึกและรีบซื้อตึกให้ได้ภายในวันเดียว และสั่งซื้อของภายในวันนั้นด้วย สั่งซื้อของเยอะๆๆๆแล้วก็จ้างพนักงานที่เป็นเกรดพรีเมียมที่ดีที่สุด เพื่อมาลงที่ร้านของแม่ ทุกอย่างจะตกแต่งไปด้วยธีมที่แม่ชอบเท่านั้น เอาล่ะ หาอะไรดีกว่า หา นี่ไง แจ็คพอต ร้านอยู่ที่ อู้ อยู่ไม่ไกลร้านเก่าแม่เลยนี่นา แถมทำเลดีด้วย น่าจะมีคนไปเยอะแยะเลยสิท่า ลองคุยดีกว่า เดี๋ยวลองโทรหาเจ้าของคนที่จะขาย สวัสดีค่ะพอดีว่า ฉันสนใจซื้อร้านนะคะ ซื้อร้านใช่ไหมคะ ถ้าตัวนี้นะคะซื้อร้านเนี่ยร้านราคาประมาณ 1,500,000 บาทถ้วนค่ะ พื้นที่เนี่ยประมาณ น่าจะประมาณ1ไร่ค่ะ ร้านเนี่ยสมบูรณ์แบบดีไม่มีประวัติที่แบบน่ากลัวแน่นอนค่ะ ร้านเนี่ยมีทั้งหมด2ชั้นนะคะ มีลิฟต์แล้วร้านสไตล์น่ารักมากค่ะ อ๋อ ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลย ซื้อเลยเหรอคะ ไม่มาดูก่อนเหรอ ไม่อะค่ะ พอดีว่ารีบมาก เดี๋ยวโอนตังค์ให้เลยนะคะ ขอเลขบัญชีด้วยค่ะ ได้ค่ะ เลขบัญชี 01234567 8ใช่คุณลิลินชิสุหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ โอนมาได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาล่ะ เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง คือตกแต่งและหาพนักงาน โอ้ยจะไปหามาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยจะเคซี่ ลองดูเพจหนึ่งดีกว่า เห็นบอกว่าเพจนี้เป็นเพจขายของแบบว่าของน่ารัก แบบพวกแบบอุปกรณ์ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย ดู วู้ เฮ้ยน่ารักน่ารักซื้อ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  ซื้อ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 กดซื้อเยอะๆเลย หุ้ย อันนี้เป็นแป้ง ซื้อ อันนี้ก็แป้งสำหรับทำขนมอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ซื้อเลย วิปปิ้งครีมของหวานนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างสารพัดของคุกกิ๊กเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาล่ะ ครบ เฉพาะเฟอร์นิเจอร์นะ เอาล่ะ ยอดรวมทั้งหมด ไม่ยอดทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกการลงทุนก็สูงเป็นเรื่องปกติแค่ 3,500 เองไม่เป็นไรเงินจิ๊บจิ๊บเพื่อแม่ทำได้อยู่แล้ว กดซื้อเลย เอาล่ะ confirm มาส่งพรุ่งนี้เป๊ะเป๊ะ ฉันฝากเขาตกแต่งไปด้วย บอกเขานะ ว่าตกแต่งให้ดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดขอให้มันจึ้งมันปังมีแต่คนอยากมาทั้งนั้น <laughs> ดีใจที่สุดเลย นี่มันเป็นการทำบุญที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะเนี่ย ฉันรับรองเลยว่าแม่ต้องดีใจมาก แน่ๆ <laughs> เอาล่ะ ที่เหลือก็แค่หาพนักงาน หาเลยละกัน หาในแอป AAP อุ๊ย คนนี้ชื่อแองจี้หน้าตาดูสดใสไม่มีประวัติทำร้ายคนไม่มีประวัติเข้าคุก โอเค เลือกหนึ่ง คนนี้ดีเลือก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  ซื้อจ้างสิ ไม่ใช่ซื้อ จ้าง จ้างถาวรจนกว่าร้านจะ เกิดเหตุการณ์ที่ต้องเอาพนักงานออกสักหน่อย เอาล่ะ พรุ่งนี้พนักงานจะมาพรุ่งนี้ และร้านเนี่ยก็จะเปิดในวันที่ วันเกิดแม่อยู่แล้ว จะที่ไหนล่ะ เปิดวันที่ 28 ให้แม่จะได้ไม่รู้ว่า เนี่ยคือฉันซื้อร้านให้แม่นะจะได้เป็นการตบตาแม่ว่าฉันน่ะพาแม่ไปที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง แม่จะได้คิดว่าแบบแค่พามากินข้าวเฉยๆที่ไหนได้ มันคือแผนเซอร์ไพรส์สุดยอดต่างหากล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว รีบทำข้าวและนอนดีกว่า เช้าวันต่อมา โฮฟิวีวีวี โฮฟิวีวีวี ว้า ตกใจหมดเลย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากตื่นเลยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ วันนี้ เป็นวันเปิดร้านวันแรกของร้านแม่นี่นา กระตือรือร้นขึ้นมาทันที อาบน้ำเอาชุดอะไร รู้สึกลนมากเลยอะมันเกิดแม่ใส่ชุดนี้เลยไหม ได้แม่บอกว่าเป็นธีม Princess แม่เพิ่งไลน์มาบอกเมื่อวานนะ <laughs> สักทีนะทุกคนลืมบอกไปหน่อยอะ <laughs> อุ๊ยคือจะบอกว่าชุดมันช่าง เลิศเลอ perfect เหมาะกับคนอย่างฉันเสียจริง หรือเปล่า ฉันไม่รู้ฉันไม่สนที่ดูฉันจะสวย รีบอาบน้ำดีกว่าอย่ามัวแต่พูดมากปี อาบน้ำด้วย bath bomb แล้วกันน่าจะเร็วกว่า หรือเปล่าอะ ไม่ช้ากว่าเดิมเฮ้ยลืมใส่ผ้าเช็ดตัว อาบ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 เสร็จแล้ว รีบแปรงฟันเลย ชึบชึบชึบ แปรงเสร็จแล้ว พักต้องเปลี่ยนเป็นชุดมาร์กหน้าด้วย ชึบชึบชึบ ฮึบ ชึบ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  ฮึบแบบนี้ มาร์กหน้าทิ้งไหมโอเคมาร์กหน้าประมาณนี้น่าจะได้แล้วอะ เอาละต่อเลย มันมีเร่งด่วนสุดๆเร่งด่วนมากๆด้วย อ่ะใช่ฉันเพิ่งซื้อฟองน้ำมาใหม่อ่ะ อยู่ใน นี้หรือเปล่า ไหนนี่ อ่ะจริงด้วย รีบเบิกตัวเลย ฮึบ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  ปัดแก้ม ใช่นี้แล้วกัน โอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าฉันลนและแต่งมั่วตัวไปหมดเลย โจทย์ princess ก็น่าจะสีชมพูหน่อยไหมอ่ะ ใช้สีนี้แล้วกัน ชึบชึบอันนี้อันนี้อันนี้ เริ่มจากสีชมอ่อนอยู่ข้างนอกและเริ่มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขาวๆตรงปลายข้างใต้ตานิดหน่อยเอาล่ะสวย ไม่จำเป็นต้องทาลิป เอาล่ะทากันแดดทากันแดดทากันแดด ที่สำคัญ ที่สำคัญคือน้ำหอมน้ำหอมที่เซ็ตเครื่องสำอางให้อยู่ทั้งวันโดยที่ไม่หลุด นี่แหละ เขาบอกเลยว่าเด่นกว่าเจ้าของร้าน เอ้ยไม่ใช่สิฉันว่ามันดูเวอร์ไปหน่อยอะ มาเป็นอันนี้ดีกว่า ก็ดูเป็นเจ้าหญิงแบบเบาๆ อันนี้ไหม เฮ้ยนี่แหละอันนี้เหมือนเจ้าหญิงที่สุดแล้ว เอาละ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  พร้อมไป let's go เลยจ้า ยังไม่ได้กินข้าวนี่น่ะ โอ้ยฉันจะ crazy กับตัวเอง โอ้ยกินมาม่าอีกแล้วเบื่อแล้วนะเนี่ย มีอะไรกินบ้างเอาข้าวไข่เจียวแล้วกันมีไข่ไหมเนี่ย โอ้ยรีบนึ่งข้าวเลย โอ้ยจานไม่ได้ล้างฉันนี่นะมันช่างขี้เกียจสกปรกโสโครกจริงๆ โอ้ยจานก็ไม่ล้าง ไม่เป็นไรหรอก หลังจากนั้นก็ ไข่โอ้ยหมดอีก กินข้าวเปล่าทั้งนี้เลยกินได้หมดนั่นแหละ ไปเลย เอาล่ะถึงร้านแล้วเอ๊ะพ่อแม่ อ้าวเนยมาถึงแล้วเหรอลูกทำไมมาช้าจัง อ๋อ รถติดนะคะรถติดมากๆเลยนี่ขนาดตอนช่วงไม่ สายมากนักเอง โอ้ย นี่เนยแม่ชอบร้านนี้มากเลยมันมีแต่ดอกไม้สีชมพูฟ้าขาวเต็มไปหมดแม่ละชอบร้านนี้มากๆเลยแม่ยังไม่ได้เข้าไปดูในร้านเลยเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะลูกเนาะ ได้อยู่แล้วแม่ว่าแต่พ่อเอากล้องจากไหนเนี่ย อ๋อพอดีว่ามันอยู่ตรงนั้นนะเขาบอกว่ายืมถ่ายรูปได้แม่พอวางนี่แหละ เฮ้ยเก็บไม่เป็นที่เป็นทางนะพ่อนะ รีบไปกันเถอะค่ะ รีบไปกันเถอะ ค่ะค่ะ โอ้แม่เป็นไงร้านเขาสวยมากเลยเนาะ ใช่ใช่ พ่อก็ว่าอย่างนั้นนะร้านสวยสวย ก็แง่นะเซ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้ารับเมนูอะไรดีคะ เมนูเนี่ยมีแต่ของหวานถูกไหมคะ แน่นอนค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มันคุณเนยนี่นา คุณ ได้เลยค่ะถ้าเป็นเมนู signature ของทางร้านเนี่ย จะเป็นเมนูเกี่ยวกับเมนู วงกลมหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ค่ะขอเพิ่มค่ะวงกลมแยมค่ะเมนูนี้ค่ะก็จะเป็นแป้งลักษณะคล้ายๆกับครัวซองอะค่ะแล้วก็จะราดด้วยแยมผลไม้แล้วก็มีพวก ชิ้นผลไม้ตกแต่งค่ะ งั้นเอา3ชิ้นค่ะมีชิ้นรสอะไรบ้างคะ มีรสสตรอเบอรี่มีรสบลูเบอรี่แล้วก็รสชาเขียวค่ะเอ้ยขออภัยค่ะมีรสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็ชาเขียวค่ะ มันเอาอย่างละ หนึ่งแล้วกันนะคะ รับเป็นน้ำอะไรดีคะเอาเป็นสมูทตี้บลูเบอรี่3แล้วกันนะคะ ได้เลยค่ะ นี่ เธอว่าไหมว่าหน้าเหมือนคุณเนยอ่ะ โอ้ยก็นั่นคุณเนยไง ยายแองจี้ อ๋อ เค คุณเนยเขาสั่ง วงกลมแยมแล้วก็น้ำสมูทตี้บลูเบอรี่3อย่างละ3เลยนะ โอเค แล้วก็เขากระซิบเขาส่งกระดาษมาหาฉันว่าขอเค้กสตรอเบอรี่ด้วยพอดีว่าวันนี้วันเกิดแม่เขาเขาจะเซอร์ไพรส์ก็คือการที่เขาจะยกร้านนี้ให้แม่ของเขาน่ะต่อไปนี้คุณเนยจะไม่ใช่เจ้านายแล้วนะ โอเคฉันก็ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเพิ่งทำงานกับคุณเนยได้แค่วันเดียวเอง เธอรีบไปจัดแจงเถอะแล้วเขาก็ดุเอา โอ้ย น่าเบื่อจริงๆเลยพวกลูกค้านี่สั่งอะไรกันนักหนา มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะเป็นน้ำบลูเบอรี่หมดเหลือแต่ เชอร์รี่ก็แล้วเชอร์รี่มาให้แทนนะคะ ฉันขอไปดูตรงนั้นได้ไหมจ๊ะ ไอติมตักได้ฟรี1ลูกนะคะคนละ1ลูกได้ อือฮึ อุ้ยพ่อ วิวตึกเนี่ยมันช่างสวยซะเหลือเกินนะเนี่ย โอ้ยฉันชอบมาก นี่คุณเนยคะ จ๊ะมีอะไร ฉันกะว่าตอนที่คุณเนยเซอร์ไพรส์นะคะ เดี๋ยวพอเซอร์ไพรส์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวแบบพวกเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะพาคุณเนยแล้วก็คุณ หญิงเนี่ย นั่งอยู่ข้างล่างส่วนคุณเนยตามฉันขึ้นมานะคะ โอเคจ้ะ นี่พ่อกลับมานั่งเร็วนะมาแล้ว อุ้ยน่ากินมากเลย น่ากินมากเลยล่ะแม่ขอสตรอเบอรี่ พ่อขอชาเขียว งั้นลองช็อกโกแลตแล้วล่ะค่ะกินพร้อมกันเลยนะ3 2 1ง่ำ แม่ชอบร้านนี้มากเลย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย น้ำกันเถอะ กินน้ำกันค่ะ อู้หนูขอลองกินก่อนนะ ทำไมหนูกินไม่ได้ล่ะ ไม่แย่นะเนี่ย เอาล่ะสัญญาแบบนี้แปลว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วรีบไปเตรียมเค้กเลยฉันขึ้นไปเรียกพ่อครัวแม่ครัวก่อนนะฉันจะให้เขาทำเค้กให้ด่วนๆเลย โหร้านนี้ตกแต่งสวยเหมือนกันนะเนี่ย คุณเนยนี่นะตกแต่ง ได้สวยสุดๆไปเลยดูสิตรงนี้ก็ยังสวยนี่ก็สวยทุกอย่างสวยไปหมดนี่ พ่อครัวแม่ครัว ว่าไง คุณเนยเจ้าของร้านอ่ะเขาสั่งเค้กแบบว่าสวยหรูเลิศหรูดูปัง มา ฉันหวังว่าเธอน่ะจะทำได้ดีเลิศ นะ เนม แน่นอนจ้ะ แอม ฉันแบบเป็นถึง เชฟที่ดีที่สุด เน่เธอผลักฉันเหรอ ก็นะสิไปไกลๆเลยไปชิว เฮ้ย ฉันนั่งพักแถวนี้ก็ได้ สบาย เอาล่ะทุกคน เค้กที่ดีที่สุด ฉันขอแป้ง แป้งอยู่ไหนแป้ง แป้งอยู่ไหนโน่นน่ะ ไม่เห็นมีเลย สงสัยน่าจะดูผิดน่าจะตรงโน้นน่ะ เฮ้ย มีในเรื่องเลย อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง เอาไปเลย2ก้อน ชุบ
สวัสดี
อุ้ย นี่ป้าหลบไปหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้จ้า ได้จ้า ฉันหยิบส่วนผสมมาผิดอีกแล้ว สงสัยฉันคงต้องใช้อันนี้แทนแล้ว นี่มันคือมีด ใช่ไหมเนี่ย อมแล้วก็นม อันนี้คือใส่นมแล้วใช่ไหมเนี่ย ชึบ แล้วก็สตรอเบอรี่อยู่ไหนเนี่ย หวังว่ามันจะอยู่ในนี้ นี่เธอไม่คิดจะให้คนอื่นทำบ้างหรือไง ไม่อะ ฉันเก่งที่สุดนี้ฉันต้องได้ทำได้แล้ว โอเค ประมาณนี้ เอาละ ฉันจะต้องอบเพื่อให้ได้เค้กที่สมบูรณ์แบบที่สุด เอาล่ะ เค้กได้ละ <laughs> ฉันน่ะเก่งอยู่แล้ว เห็นไหม พวกเธอน่ะคิดไปเอง เออจ้า เก่งก็เก่ง แน่นอนเลยแล้วจ้ะป้า ฉันจะทำเมนูเสริม ให้คุณนายและเขาจะต้องเพิ่มโบนัสให้ฉัน คนเดียว เฮ้ยไม่เป็นไรนะป้ามันก็ร้ายอย่างนี้แหละ ว่าแต่สมุดมันเมนูมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ไม่จำเป็นกับฉัน หรอกนะ เอาเป็นว่าฉันทำเยลลี่ละกัน มันต้องใช้แยม นำไป คนในนี้ ฉันต้องรีบรีบคนเลย แล้วก็นำไปใส่จานนี้ แล้วเดี๋ยว นำไปใส่ในนี้ คอยดูนะพวกเธอจะต้องอึ้งในฝีมืออันเก่งกาจของฉัน นี่ไง ได้แล้วน่ากินด้วยดูสิเนี่ย เด้งดึงเด้งดึงเลย ไปเสิร์ฟ เรียกนางนั่นมาสิ เรียกเองเซ นี่เอาไปเสิร์ฟลูกค้าหน่อย ได้ โห เธอทำน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
สาบานเลย
รีบลงดีกว่า รีบเอาไปเสิร์ฟเลยเดี๋ยวคุณเนยรอนาน เค้กมาแล้วค่ะ Happy Birthday นะคะ นี่ ฮะ นี่เนยเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่แล้วเนี่ย ค่ะ แม่รู้ไหมว่าร้าน แม่รู้ไหมว่าไม่ใช่แค่นี้นะคะ ที่เป็นของขวัญวันเกิด ร้านนี้ก็เป็นของขวัญเหมือนกัน ฮะ นี่ลูกซื้อร้านนี้ให้แม่เลยเหรอ ใช่ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ คลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามด้วยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ